บทที่ 87 ผีดิบ พบแล้วหรือท่านพระครูถามพร้อมกับลุกเดินมาดู หลวงพ่อดำยังคงนั่งหลับตาเหมือนไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น น่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินครับหลวงปู่ บุรุษหนึ่งในสี่ตะโกนขึ้นมา หนุ่มน้อยสองคนซึ่งลุกตามท่านพระครูมาติดๆครั้นเห็นซากศพถึงกับเอามือปิดหน้า หลวงปู่ครับ มันจะลุกขึ้นมากินพวกผมหรือเปล่า คนพี่ถาม ยังดีที่เสียงไม่ดังเท่าไรเพราะหากคนที่สี่ที่อยู่ในหลุมได้ยินก็คงหัวใจวายตายกันเดี๋ยวนั้น ด้วยว่าหนีไม่ทัน ไม่ต้องกลัวพ่อหนุ่ม ท่านบอกหนุ่มน้อยและจึงบอกคนทั้งสี่ที่อยู่ในหลุมว่า เอาขึ้นมาวางไว้ข้างบนช่วยกันหามขึ้นมา ไม่ต้องกลัวนะอาตมารับรองความปลอดภัย ถึงอาตมาจะไม่เก่ง แต่องค์ที่นั่งหลับตาอยู่ท่านเก่ง สามารถปกป้องพวกเราได้ที่ท่านนั่งหลับตาน่ะท่านกำลังช่วยพวกเรา ภิกษุวัย45บอกกล่าว ได้รู้ว่า คนเหล่านั้นคิดอย่างไรกับภิกษุรัตตัญญูผู้เป็นอาจารย์ของท่าน หรือครับ แม้พวกผมนึกว่าท่านไม่เต็มใจที่จะช่วยถึงได้นั่งหลับตา งั้นก็ต้องขออภัยที่คิดว่าท่านมีอะไรแปลกๆคงไม่บาปนะครับ คนร่างสูงกว่าเพื่อนพูด เอาเถอะในเมื่อคิดแล้วก็แล้วไปทีหลังอย่าคิดก็แล้วกัน เมื่อตอนก่อนที่อาตมายังไม่คุ้นเคยกับท่านก็คิดแบบเดียวกับพวกโยมนี่แหละแต่เดี๋ยวนี้เลิกคิดแล้ว ท่านใจดีมากนะและท่านก็เต็มใจช่วยเหลือพวกโยมเอาละ ช่วยกันหามซากผีขึ้นมาได้แล้วไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ได้กำลังใจจากพระครูเช่นนั้น คนทั้งสี่ก็ช่วยกันหามศพขึ้นมาจากหลุม แต่เนื่องว่าศพนั้นหนักมาก ผู้ใหญ่บ้านกับลูกชายอีกสองคนจึงเข้าไปช่วย กว่าจะนำผีขึ้นมาจากหลุมได้ก็ทุลักทุเลเต็มที แล้วก็เล่นเอาคนทั้งเจ็ดเหนื่อยหอบไปตามๆกัน เมื่อนำศพขึ้นมาวางที่ปากหลุมแล้วบรรพชิตคนหนึ่งกับคฤหัสถ์อีก7 คนก็นั่งดูสิ่งที่วางอยู่ตรงหน้า หลวงพ่อดำ มิได้ลืมตาดูหากท่านพระครูก็รู้ว่า ท่านเห็นเพราะท่านดูด้วยตาปัญญาไม่ใช่ด้วยตาเนื้อ ร่างที่ถูกนำขึ้นมาวางปากหลุมนั้นดูน่าเกลียดน่ากลัว ด้วยว่าเหมือนปีศาจที่กำลังนอนหลับ เนื้อหนังมังสาอวบอิ่มเพราะได้เลือดสดๆไปหล่อเลี้ยง ทว่ามีขนขึ้นรกรุงรังทั่วทั้งตัว ผมเผ้ายาวยุ่งเหยิง อกเปลือยเปล่าปทุมถันเต่งตึง และมีขนาดใหญ่ หากก็ดูน่าเกลียดน่ากลัวมากกว่าที่จะทำให้เกิดอารมณ์พิศวาส ยังดีที่ท่อนล่างมีผ้าสิ้นเก่าๆปกปิดเอาไว้ ไม่เช่นนั้นคงดูอุจจาดในตามากกว่านี้ เพราะเขาได้กินเลือดสดๆนะสิ เขาจะขึ้นจากหลุมเวลา6 โมงเย็น แล้วก็เดินเข้าไปหากินในหมู่บ้าน เขากินเลือดผู้ชายเป็นอาหารแล้วก็กลับมาลงหลุมก่อนพระอาทิตย์ขึ้น อย่างช้าไม่เกิน6 โมงเย็น ทำไมเขาไม่กินเลือดผู้หญิงล่ะครับหลวงปู่ ลูกชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านถาม ใช้สรรพนามแทนผีว่าเขาเหมือนที่ท่านพระครูใช้ เพราะเขาไม่ได้มีกรรมกับผู้หญิงนะสิพ่อหนุ่ม ผีดิบเหล่านี้เขาตายขณะที่จิตมีโลภะและโทสะ ที่ว่ามีโลภะเพราะเขาหึงหวงสามี และสามีก็เจ้าชู้ นอกใจเขาไปทำเขาโกรธ ถึงตายแบบผูกอาฆาตพยาบาท ความอาฆาตพยาบาทนี้มีกำลังแรงจนสามารถฝืนแรงกรรมได้ เพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะไปเกิดตามกรรมที่เขาทำเอาไว้ ก็เลยยังไม่ไปเกิดแต่มาอาศัยร่างที่แก้แค้น เห็นไหมว่าเขาจะเลือกทำร้ายพวกผู้ชาย เคยเห็นผู้หญิงถูกเขาดูดกินเลือดหรือเปล่าล่ะ ไม่เคยครับ พวกที่ตายมีแต่ผู้ชายทั้งนั้นผู้ใหญ่บ้านตอบ นั่นแหละเพราะเขาอาฆาตสามีเลยทำร้ายแต่ผู้ชาย เมื่ออาฆาตสามีก็น่าจะฆ่าสามีคนเดียว แต่นี่มันเที่ยวฆ่าใครต่อใครวุ่นวายไปหมด ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับหลวงปู่ ลูกชายคนโตของผู้ใหญ่พูด แต่ถ้าไม่มีร่างเขาก็ทำอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับหลวงปู่ ผมว่าพวกเราผิด ผิดเองที่ฝังเข้าแทนที่จะเผา ผู้ชายคนเล็กออกความเห็นซึ่งท่านพระครูก็รับรองว่าถูกต้อง พ่อหนุ่มฉลาดหลักแหลมมาก หลวงปู่กำลังบอกอยู่เหมือนกันว่า ความผิดอยู่ที่พวกเรานี่แหละถ้าเราเผาเขา เขาก็ไม่มีโอกาส มาก่อความเดือดร้อนให้กับเราแบบนี้ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เวลามีคนตาย โดยเฉพาะคนที่เป็นผู้หญิง จงอย่าเอาศพไปฝัง แต่ให้เผาแทน ขืนฝังวันดีคืนดีเขาลุกขึ้นมาอาละวาด เกิดลุกขึ้นมาทุกศพ รับรองว่าผู้ชายถูกกินหมดทั้งหมู่บ้านแน่ โอ้ยกลัวแล้ว กลัวแล้ว พี่ชายของหนุ่มน้อยร้องขึ้น ทุกคนรวมทั้งพระครูจ้องมองมาที่เขา พ่อหนุ่มเป็นอะไรหรือ ท่านถาม ผีเข้าหรือเปล่า บุรุษหนึ่งในสี่คนเดา ผมกลัวครับ เขาบอก ท่าทางหวาดกลัวดั่งวาจา ไม่ต้องกลัว อยู่กับหลวงปู่ไม่ต้องกลัว เอาละ ยังมีอีก2 ศพ ช่วยกันขุดขึ้นมาเถอะ ประเดี๋ยวจะมืดค่ำเสียก่อน ท่านบอกบุรุษทั้งสี่ ผมว่าพรุ่งนี้ค่อยมาขุดไม่ดีกว่าหรอครับหลวงปู่ นี่ก็บ่ายคล้อยแล้ว กว่าจะขุดเสร็จก็ดึก เพราะอยู่ลึกตั้ง 2-3 วา คนหนึ่งพูดขึ้นอย่างนึกท้อ เขาเห็นว่าผู้ใหญ่บ้านใช้เขาทำงานเกินกำลัง อย่าผลัดวันประกันพรุ่ง พระพุทธองค์ตรัสสอนไว้ในมงคลสูตรว่า อนากุลาจะกัมมันตา เอตมังคลมุตตมัง การงานไม่คั่งค้างนี่เป็นมงคลอันสูงสุด เพราะฉะนั้นต้องช่วยกันขุดขึ้นมาให้ได้ ขืนรอพรุ่งนี้รับรองมีปัญหาแน่ ท่านพระครูไม่ยอมรับมติของเขา หลวงปู่ไม่ได้เป็นคนขุดก็พูดได้นะสิ ลองมาขุดดูบ้างจะรู้ว่ามันเหนื่อยขนาดไหน แทบขาดใจเลยแหละ เขาเริ่มพานเอากับพระครู ภิกษุวัย45จึงว่า ถ้าอาตมาเป็นคฤหัสถ์ก็จะขุดให้โยมดู สมัยที่ยังไม่ได้บวชอาตมาก็ทำงานหนักมาก แล้วก็ไม่เคยเกี่ยงงาน ลูกผู้ชายต้องสู้งาน จะกลัวไปใยกับความยากลำบาก ผู้ใหญ่บ้านรีบรับรองว่า จริงของหลวงปู่รีบๆขุดเข้าเถอะ ถ้าคิงเหนื่อย หาขุดเองก็ได้ ท่านพระครูไม่เข้าใจศัพท์ที่เขาใช้ จึงถามขึ้นว่า คิงคิงฮาฮาที่โยมผู้ใหญ่พูดน่ะแปลว่าอะไร อ๋อ ภาษาเหนือครับหลวงปู่ แล้วก็เป็นภาษาชาวบ้านที่ไม่ค่อยสุภาพนัก เขาใช้เฉพาะกับคนที่คุ้นเคยกันครับ อาตมาอยากรู้ความหมาย หากไม่เป็นการรบกวนช่วยบอกอาตมาไว้ประดับความรู้ได้เถอะ คิงแปลว่ามึง ฮาแปลว่ากูครับหลวงปู่ ลูกชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านตอบแทนบิดา มันก็ไม่ค่อยสุภาพครับหลวงปู่ บิดาเด็กหนุ่มพูดออกตัว แต่มันก็เป็นวัฒนธรรมนะ เมื่อเราชินกับมัน เราก็ไม่รู้สึกว่ามันไม่สุภาพ อย่างอาตมาก็เหมือนกัน เมื่อตอนเด็กๆก็พูดมึงพูดกู เพราะชาวบ้านเขาพูดกันอย่างนั้น อย่าว่าแต่ชาวบ้านเลย พระในวัดก็พูด อย่างวัดแถวบ้านอาตมา สมภารพูดกับเณรยังใช้มึงกู แถมเรียกเณรว่าไอ้เณร เมื่อก่อนชาวบ้านเขาพูดกัน อย่างนี้เพิ่งจะมาเปลี่ยนก็ตอนสมัยจอมพลป.เป็นนายกรัฐมนตรี ท่านบอกว่าพูดไม่เพราะไม่ทัดเทียมอารยประเทศเขา จึงห้ามพูดมึงกู แล้วก็ห้ามคนแก่คนเฒ่ากินหมากด้วย ครับผมก็ได้ยินพ่อเล่าเหมือนกัน พ่อเล่าว่าจอมพลป.ท่านสั่งให้เลิกกินหมากแล้วหันมาใส่หมวก เล่นเอาพวกคนเฒ่าคนแก่ต้องกินกันแบบหลบๆซ่อนๆ เพราะเลิกไม่ได้ สมัยก่อนคนติดหมากนะครับ หลวงปู่ เอาละเอาละอาตมาถามเรื่องคิงกับฮา เลยลามไปถึงเรื่องหมาก สรุปว่าฮาคือกู คิงก็คือมึงใช่ไหม ท่านถามหนุ่มน้อย ถูกแล้วครับหลวงปู่ คนทางใต้ที่มาเที่ยวบ้านเฮา เขาพยายามพูดเลียนแบบภาษาถิ่น แต่บางทีเขาก็ใช้ผิดๆ เช่น พูดว่าฮา คอยคิงโต้ย พวกเราขำกันใหญ่ แปลว่าอะไร หลวงปู่แปลไม่ได้ ท่านถามหนุ่มน้อย คนที่ท่านเห็นแววฉลาดเฉลียวของเขา จนแน่ใจว่าเขาจะได้เรียนถึงระดับปริญญาเอก แปลว่า กูกูคอยมึงด้วย ที่ถูกต้องพูดว่าคิงคิงคอยฮาโต้ย ครับ หนุ่มน้อยอธิบาย มัวคุยกันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวงานก็ไม่เสร็จหรอก เป็นเสียงของภิกษุรัตตัญญูที่นั่งหลับตาอยู่โคนต้นช้ำชา ทุกคนหันไปมองรวมทั้งท่านพระครูด้วย หลวงพ่อครับ ศพอยู่ลึกตั้ง3 วา หลวงพ่อช่วยให้อยู่ตื้นๆหน่อยนะครับ ท่านพระครูก็หาวิธีช่วยพวกเขา ท่านรู้ว่าหลวงพ่อดำช่วยได้ เพราะเรื่องอย่างนี้ดูเล็กน้อยมากสำหรับภิกษุรัตตัญญูองค์นี้ คราวนี้ขุดไปเม็ดเดียวก็พบแล้ว หลวงพ่อดำบอก จะจริงเล่อหลวงปู่ บุรุษคนเดิมพูดด้วยน้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนไม่เชื่อถือ ท่านพระครูอดรนทนไม่ไหวจึงว่าตรงๆ โยมปากเสียอีกแล้วนะ โยมรู้ไหมหลวงปู่องค์นั้นท่านไม่ใช่พระธรรมดานะ ไปพูดไม่ดีกับท่าน ระวังกรรมจะตามทันตาเห็น แทนที่จะสำนึกในความผิดของตนบุรุษนั้นกลับแสดงอาการโกรธขึ้นจึงเถียงว่า จะวิเศษมาแต่ไหนผมก็ไม่สนหรอกเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว จะตายแล้วได้ยินไหมพูดเสียงเกือบจะตะโกน คำปุ้น ผู้ใหญ่บ้านเรียกชื่อเขาด้วยเสียงอันดัง บุรุษนั้นจึงได้สติ เขามองหน้าผู้ใหญ่บ้านอย่างหวาดหวาด คิงจะมากไปแล้วนะ หาชักจะทนไม่ไหวแล้ว ทุเจ้าท่านมาช่วยหมูเฮาใหญ่คิงจึงไปพูดไม่ดีกับท่าน ฮาไม่ได้พูดไม่ดีแต่ฮาพูดความจริงต่างหาก เขาเถียง แม้จะเกรงกลัวคนผู้ใหญ่บ้านแต่ก็ต้องเถียงเพื่อจะอวดพระสงฆ์องค์นี้ ว่าเขาก็แน่เหมือนกัน ท่านพระครูมองดูหน้าบุรุษนั้นแล้วก็ ให้ตกใจเพราะมองเท่าไรก็ไม่เห็นศีรษะ ตายจริงโยมคนนั้นหัวขาด ท่านอุทานในใจแล้วจึงต่อหัวให้เขา สัมปติฉามิ สัมปติฉามิ ท่านว่าคาถาในใจ แต่แล้วศีรษะของบุรุษนั้นก็ยังไม่มาต่อกับคอ ท่านรู้ว่าเขาจะต้องตายในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเพราะกรรมที่คิดไม่ดีพูดไม่ดีกับพระอรหันต์ จึงบอกเขาด้วยเสียงที่เปี่ยมด้วยเมตตาปราณีว่า ไม่เป็นไรหรอกโยมผู้ใหญ่เขาเหนื่อยก็ให้เขาพัก ให้โยม3 คนช่วยกันขุดก่อน อาตมาเห็นว่าโยมเขาป่วยหนัก ให้เขาพักเถอะ โยมไปนั่งพักเถอะอาตมาอนุญาต บุรุษนั้นจึงลุกเดินไปยังต้นไม้อีกต้นหนึ่งอย่างงอนๆ ผู้ใหญ่บ้านจึงบอกลูกชายคนโตให้ทำหน้าที่แทนเขา แต่เด็กหนุ่มก็เกี่ยงน้องชาย ลูกชายคนเล็กของผู้ใหญ่บ้านจึงช่วยบุรุษอีก3 คนขุดเพราะไม่อยากให้มีปัญหา2 ชั่วโมงผ่านไป คนทั้งสี่ ซึ่งมีผู้ใหญ่3เด็ก1ก็สามารถนำศพที่เหลือขึ้นมาวางเรียงกันกับศพแรก พวกเขาเกิดความศรัทธาในหลวงปู่องค์นั้นนั่งหลับตาอยู่ใต้ต้นฉำฉา เพราะพอขุดไปเมตรเดียวก็พบดังที่ท่านพูด2 ศพที่ขุดได้ทีหลังน่าจะน่าเกลียดน่ากลัวไม่แพ้ศพแรก เมื่อนำมาวางเรียงดูเผินๆเหมือนปีศาจกำลังนอนหลับ พักผ่อน และพร้อมที่จะตื่นขึ้นมาอาละวาดให้พวกชาวบ้านเดือดร้อน โดยเฉพาะชาวบ้านที่เป็นผู้ชาย